บัดนี้ เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายสรอรรถ ทับสารขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินางปุเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินางปุเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัพยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกาหิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิตโลกธาตุหิเทวตาเยวุเยนะสันนิวติตาโหติภคววันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยาภาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสมัชิตังวาบาหังภาสาระยะภาสาริตังวาปหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสิ มหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสัมมาหตา อาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาธิหังสุจิตังอัตโนปุชุกมกังสุสารติวเนตานิเหตวาอินทริยานิลคติปณิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เจตวาขีลังเจตวาบริคังอินทขีลังโอหะธรรมเมชาเตจรติสุทาวิมลาทิขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกติพุทธังสรณังคตาเสระเตขมิสันติ อปายภูมิงมหายมนุสังเทหังเทวกายังบริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอาบันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจาเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิปยหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอรหัตตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิปยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนัตสาธุกัมมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังวิหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวสรีนาโลมหังสาวิสัมมุโนโอทานมนัสสาสุธา วิปัสสานภราวินาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาธรรมภิกขโว เตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสตะมะทะขุงสหสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตมะทะขุงทิสาสภาภูตาอหุงตันตสพังอภิญญายะ วะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังคิตยิสามิกิลาหิอนุปโสสตสหสาวยขาภูมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสสิโนโมนะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังจะสหสาเหมวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโลราชะไคโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตสหสังยะขานังปริรุวาสติกุมพิโรราชาไขโคโสปาคาสมิติวนังปุริปัญจทิสังราชาทตระโสปัสสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะพระโออิทานา มามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะพระโออินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนาปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติ มหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังสตระโถทักขิเรนวิรุณหโกปัญชิเบนวิรูปโข กุเวโรตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาตตุโรทิสาทัทันละมานาอัทังสุวเนกาปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจาริกาสถามายากุเทตุเวเทตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจากกินุมันทุนิมันทุจะ ปานาโทโอปมันโยจาเทวสุโตจมาตริติตาเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติพรุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราโชภิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนามสานาคาเวสาราสาตาจกากาพสาตราอาคูปายาคาสายาลิพิยมุนาตตระสาจาอาคูนาคายสาสิโน เอรวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติวนังเยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธิจักขูเวหายสาเทวนมัจจปัตตาจิตราสุปนายติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันโตเขมมกาสิวุโธ สารหาหิวาจาหิอุปาทวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุสังชิตาวชิระหเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสะสิโนกาลกัญจามหาวิสมา อสุราธานเวทสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจิสาสตัญจาวริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปทวีจะ เตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมตยัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาหุเทวายสะสีโนทัสเสเตทัตถากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยสะสีโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวนูจะเทวาสหารีจะสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวาอาคูบันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสักโกปาคาปุรินโททัสเสเตทัตถากายา สพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาสนมัคคิสิขาริวะริตกาตโรจาจะอุมมาภุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอตุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคู อาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิพทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปรขามหาปรขาอาคูเทวายสาสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตขยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาธรามตาหารคชามิสกาติสาสิโนธนายังอาคาปัจจุโนโยทิสาภิวัสติ ทัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามาคตกาติยสาสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจอาสวานิมานรติโนอาคู อาถาคูปนนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสเสเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันันเวเยนะอาคันฉุงเยจันเยจทิสาสหภูถาชาติมขีรังโอคาตินมนาสวังทะเขโมคาตรังนาคังแกนทังวะอสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติวนังสหสภามโลกานังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยัสสะสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปัจเจกวสวัติโนเตสัจจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกนะหสามันทิยังเอถาคณะถาภานถาลาเคนะปันวัตโวสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิตโกจิตังอิติตัฏฐามหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจาสลังอตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคชนะยันโตสวิชโกตัฏฐาโสปยุทาวติสังคุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานจักขุมาตาโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธสาสนังวีตราเคหิปะกมุงเนสังโลมปิอิจยุงสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสาสิโนโมทันติสหภูเตสาวกาเตชเนสุตตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุตถิอุตถีนาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันโท ชัยยะชัยยะคัญชคนนตุลงสุกลภูชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวัคเขชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะ ลักเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาติราสาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวา ชัยยะชัยยะพัมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิดุลหโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจเวนะเตโยจักุเวโรวรุโนปิจอาคีวายโยจปาชุนโหกุมาโร ทัตตรัตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัมภาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสจีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังสวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุมุติตังสุขโนสุมหุโตจะสุจิตังภามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัตถรธาสุขิตาวิดุลหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสเพหิยาติพิสุนันตุพนโต เยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเรปวัสสันตุวสังวสาวรากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยาสาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอนาคปินกาสอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมมุจติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกเตเทเสติปัญญเปติปตเปติ วิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมมุจติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาอาติกเตเทเสติปัญญเปติปตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมมุจติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาอาติคเตเทเสติปัญญเปติปตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคล ไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันตโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูขเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามาตันที่ตังตังเวพเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวังชีวิตังชีวิตของเรา เป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจะนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิราถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสัตตามะลันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามะลิสเลทั้งที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมะลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินติ ยังกินติกุสลังกัมมังสเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิกตาทีขายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปชายะสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพนะขัตตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพ เทวาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสัมมิชันตุโอ บทสวด บูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันตะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาตเทสานิกมาติสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะตาพุชาเยปิจานะสัมภวาสังเสรชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสเพปิทุกัสสะกโรตุสังขยังทาตุติตังสตังธัมโมธรรมทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทาลัมภเวชันโตกาเลเทโวภวสตุวุธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาตระชังนิจังละคันติปุตกังเอวังธเมนะราชาโนปชังละคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมมตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังนัตถันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพ โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะ รักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ